ปิดจ็อบ
เย้ขอบใจมากนะภัทรเดี๋ยวโพสไอจีเมื่อไหร่อ่ะจะแปะวาร์ปไปให้นะ
โอ้ไม่ต้องหรอกพี่ให้คนเขาจำแต่ภาพดีๆบ้างเหอะ
โอ้ยเมาไป
ขอบใจนะแก
ไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวพาไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ้าว ไม่ไปกินด้วยกันก่อนนะ นี่กะจะเลี้ยงเลยนะ
เออไปด้วยกันกันดิ
ไม่ดีกว่าการบ้านเยอะอะป้ารีบใช้รถด้วย
งั้นเดี๋ยวพี่เอาเสื้อให้แล้วก็พาแท็กร้านให้เพื่อนพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคแป๊บนึง แย้ม
เปิดทางแล้วนะเฮีย
อะไร รู้มาก
โอ้โห ชัดซะขนาดนี้ ใครดูไม่ออกบ้างอะ
มาอะไรฉัน
ฮะมาอะไร
ไม่มีค่ะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายกลับดีๆนะ
กลับดีๆ
กินข้าวให้มีความสุขนะคะ
น้องแกเป็นไร
ไม่รู้มันอารมณ์ดีเลิศอะไรก็ไม่รู้
มึงเล่นเหี้ยอะไรจริงจังขึ้นมาขนาดนั้นวะไอ้ปาน
โอ้ยก็ปกติปะวะ
ไหวชัวร์นะมึงอะ
เออ ถ้ามึงถามกูอีกรอบอะกูไม่ไหวจริงๆละ
ไม่ให้กูห่วงงั้นกูทวงงานเลยนะเว้ยเพลงแข่ง demo อะแต่งเสร็จเมื่อไหร่ครับท่าน
โอ้ย เจ็บแผล อ๋อ
มึงเผื่อเวลาให้พวกกูซ้อมด้วยไอ้สัตว์ ชิบหาย เออว่าไปกูไม่เคยเห็นมันเล่นกีตาร์เลยนะเว้ย มึงเลิกเล่นไปนานยังวะ
ตั้งแต่ม.4 มั้ง แล้วก็เลิกเล่นไป
จัดหน่อยดิวะเพื่อน จัดหน่อย
นั่งนี่ไหม
เอาดิเอาดิ หิวข้าวอ่ะ
สั่งเลย
เฮ้ยมึง
สั่งอะไร
เดี๋ยวกูกลับก่อนนะ
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวกูว่าจะไปเช็คสต็อกหลังร้านเหมือนกันว่ะ
เออ
เดี๋ยวกูไปด้วย
ได้เจอกันมึง
เออบายเว้ย
มี <laughs> สั่งได้หมดเลยเอาเลย
เฮ้ยปาน ไปไงมาไงเนี่ย
อ๋อ นี่ร้านเพื่อนเราอ่ะเราก็เลยมานั่งเล่นนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเราจะไปละ
โอ๊ยอะไรวะ มานั่งด้วยกันก่อนดี เข้าก่อนรีบๆอ่ะยังไม่ได้คุยเลย มานั่งด้วยกัน
อืม
อีปานกับคนอื่นเห็นใช่ไหม
อืม
ก็บอกว่าคุยเรื่องสาระก็ได้นี่
อืม
เออแล้วนี่ไปซ้อมรักบี้มาเหรอ
ใช่อ่ะ เออ รักบี้วิทย์วาถาปัตย์อ่ะ
เฮ้ย มันก็ได้แข่งกับภัทรนะดิ
อืม
แหม เลือกเชียร์ไม่ถูกเลยนะว่าจะเชียร์ภัทรหรือว่าเชียร์ปานดี
แดกอะไร
เฮ้ย นี่ยังใส่อยู่อีกเหรอ
ใส่มาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ทักชาติหน้าเลยอ่ะ
แหมซึ้งนะเนี่ยไม่คิดว่าแกจะใส่อยู่อ่ะ
ก็ลายเบี้ยวๆแบบเนี้ยมีอยู่เจ้าเดียวไหม
งั้นเอาคืนมาเลย
เฮ้ยไม่ให้
เอาคืนมา
ไม่
เอ๊ะเป็นไง
เชดทำเองเหรอ ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมาใช่ป่ะ
ก็เออดิดูดิมีตัวพีชื่อแกด้วยนะ
จริงด้วย
นะลองใส่ เป็นไง สวยปะ
สวย
สวยเหมือนกันนะเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อย ปาน
อืม
สรุปสั่งอะไร
เรา เพิ่งนึกได้ว่าเรามีธุระอ่ะอิงเดี๋ยวเรารีบไปทำธุระก่อนนะ
เอา
โอเคเจอกันนะ
ได้บ๊ายบาย
เริ่ม
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น